งน้ำรอบบ้านเรายังไงยังไงมันก็ต้องมีเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนเราจะจะเจอกับยุงลายตัวนั้นที่ที่มันมีเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการฉีดไว้ป้องกันไว้มันให้ความอุ่นใจพวกพวกเรามากที่สุดครับ
ป้องกันไว้ก่อน
จะป้องกันตัวเองยังไงบ้างรวมถึงลูกๆด้วยให้ห่างไกลโรคไข้เลือดออกอย่างนี้บ้างครับ
อืม คือถ้าไม่ได้พูดถึงวัคซีนนะครับเราก็ควรจะที่ที่จะ เก็บบ้านให้ดีเก็บขยะให้ดีทิ้งน้ำเปลี่ยนน้ำปิดภาชนะที่ที่อาจจะเก็บน้ำได้รอบๆบ้านถ้าใครเลี้ยง
อืม
มีบ่อน้ำสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะฮะก็ควรจะเลี้ยงปลาไว้เพื่อให้กินลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอบางทีเราอาจจะลืมตัว
อืม
บางที เราอาจจะไม่ได้เก็บ กับ บ่อ
ถ้าเป็นประจำค่ะ
อะไรอย่างนี้ไว้เป็นประจำเพราะฉะนั้นบางทีมันมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆครับยุงมา
ครับ
ใช่ใช่
ไข่แป๊บเดียวมันก็เป็นลูกน้ำแล้วอะผมว่าก็ต้องทำกันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถ้า เรารู้สึกว่าทำแค่นั้นแล้วมันยังไม่พอก็ผมว่าวัคซีนก็เป็น option ที่ดีครับ
ค่ะ
ครับมีวิธีป้องกันหรืออะไรกับทั้งตัวเองแล้วก็ลูกๆไหมครับสำหรับโรคไข้เลือดออกครับ
อืมของสำหรับนุชถ้าจะป้องกันได้มันก็คือเวลาที่เขาออกไปเล่นข้างนอกค่ะก็คือหมั่นฉีดยากันยุงอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่ควรทำเป็นประจำอะนะคะแล้วก็เวลาเปิดบ้านปิดบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเปิดให้สเอ่อปิดให้สนิทค่ะแล้วก็เรื่องขยะเรื่องการแบบการมีแอ่งน้ำแหล่งน้ำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่พี่ตู่บอกไปก็คือหมั่นทำให้มันเป็นประจำเป็นเหมือนแบบชีวิตประจำวันของเราอะ
อืม อืม อืมฮึ
อ่ะ อัปเดตตอนนี้คือน้องก็โอ้โหโตแล้วก็ออกงานได้เรียบร้อยแล้วเออเห็นแบบความน่ารักยังไงบ้างครับของลูกเราตอนนี้
ใช่ใช่ ก็
ก็จะได้แนวนั้นนะเขาเขิน
จริงๆแล้วเขาเขาเขาจะ เขาจะเป็นคนสนุกสนานมากครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ออกงานบ่อยเท่าไหร่อะครับตัวผมเองก็ก็รู้สึกว่าอยากให้เขา
อืม
คือมันเป็นงานผมอะผมก็บางทีก็ไม่ค่อยอยากจะแบบว่าเอ้ยลูก มาทำ part นี้โดยที่บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพร้อมหรืออยากทำอะไรเงี้ยก็เลยนานๆทีมาทีก็เขาก็จะมีความเขินนิดนึง
เขินเขิน
ครับ
ที่ที่จริงปกติเขากล้าแบบว่าเจอกล้องหรือเจออะไรถ่ายอะไรอย่างนี้แบบนี้มันยุคโซเชียลอะไรอย่างนี้เนาะพี่
อืม
จริงๆถ้าอยู่บ้านเวลา
ตู่เนาะ
อืม
ทำคลิปกับพี่ตู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยอมทำถ้า
เออ
บ้างนะบ้างบางทีผมก็จะทำคลิปอะไรตลกตลกของผมอะไรเงี้ยเขาจะยอม
ทำทำบ้าง
เออ
บ้างแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำผมก็จะไม่แบบพยายาม
มีบ้าง
อะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้บังคับเขาอะครับก็มีบ้างครับที่แบบอุ้ยป๊ามีไอเดียทำนี้มันตลกแน่ๆเลยลิสาถ่ายไหมลูก
ครับ
เขาก็จะบอกว่าไม่ ก็จบแค่นั้นเลย
<chuckles>
เออครับ
อะไรเงี้ยผมก็จะ
แต่คนเล็กอะค่ะจะชอบมากกว่า
อะไรเงี้ยฮะ อืมอืมฮะ
มีแววฉายแววอะไรอยู่ครับเป็นแบบว่าอย่างคุณพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นุชว่าคนเล็กนะ
เขาชอบดนตรีกัน
บันเทิงอะไร
อืม
ทั้งคู่นะครับคนโตตอนนี้ไม่ค่อยชอบร้องขนาดนั้นแต่ชอบเปียโน
ครับ
คนเล็กชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงชอบแสดงอ๋อชอบวาดรูป
แล้วก็ชอบวาดรูปชอบแสดงอะไรเงี้ยครับก็ก็คนเหมือนไปคนละทางกันแต่ว่าก็เนี่ยครับเขาชอบอะไรก็พยายามสนับสนุนครับแต่ว่าไม่รู้จริงๆครับว่าว่าสุดท้ายแล้วก็จะ
แต่ถ้าเราชอบเราก็พร้อมผลักดันหรือว่าเป็นแบบเต็มที่ไหมในด้านที่เขาชอบอะไรครับ
ผลักดันทุกอย่างอะครับที่เขาชอบครับ
ที่นู้นเรามีอะไรเป็นห่วงไหมครับในยุคเขาเรียกว่าโซเชียลเนาะชาวเน็ตอาจจะช่วยเลี้ยงลูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆบ้านเราบ้านนุชไม่ค่อยมีแบบเหมือนชาวเน็ตมา
อืม
ชาวเน็ต
ช่วยเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้แบบคอยบอกว่าเออวิธีการเลี้ยงลูกเราอะไรยังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เราจะโชว์เรื่องแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าแบบ
อะไรอย่างนั้นอืม ส่วนใหญ่เราอืม
คลิปทำเล่นขำๆอะไรอย่างงี้กันมากกว่า
เราเรียนรู้จากชาวเน็ตมากกว่าครับ
อ๋อ
<laughs>
ครับเราไปคนเสพชาวเน็ตเขามากกว่าว่าเขาสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เรียนรู้จากทางนั้นเยอะเหมือนกัน
เป็นชาวเน็ตอืม
ใช่ใช่
มันมีไหม
แต่ว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไปโพสต์อะไรเองเพื่อแนะนำอะไรใครอะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นอืม
มันมีไหมบางคนอาจจะแบบว่าชาวเน็ตอาจจะมีทั้งคอมเมนต์ที่แบบว่าเออเป็นห่วงเราจริงๆนะอาจจะแบบว่าเอออย่าทำแบบนู้นแบบนี้แบบเหมือนมาสั่งเราอะไรแต่เราก็มีแบบ
ไม่ค่อยนะเราไม่ค่อยได้ทำอะไรลงขนาดนั้นนะครับที่
ไม่ค่อยเพราะว่าเวลาเราเราลงอะไรคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตู่จะค่อนข้างระวังอยู่แล้วเขาจะ
ครับ อ๋อ
อืม
รู้แล้วว่าคลิปเนี้ยมันมันจะมีช่องทางอะไรให้คนมาแบบ
<chuckles>
<laughs> มาคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะไรได้หรือเปล่าเขาเขาจะดูของเขาตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบมีคนมาพูดถึงเรื่องไม่ค่อยดีกับเรา
อ๋อ
อย่างเรื่องเวลาในการดูพวกโซเชียลพวกอะไรนี้เรามีแบ่งให้น้องอะไรยังไงไหมหรือว่าให้ดูได้มีทำ
ครับ อืม
อืมก็มีบ้างเป็นเวลาค่ะแต่ว่าก็จะพยายามว่าเออไม่อยากให้เขาดูพวกแบบ
เวลา ต้องทำ
short อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็ เขาก็นั่งดูบ้างเราก็ต้องคอยดู
ถ้าถ้าในบ้านเราเอง
เรามี
จะไม่ได้ให้ดูทุกวัน
อ๋อ
แต่วันที่ดูก็จะมี
อืม
limit เรื่องเวลาครับก็จะให้ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนั้นๆ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อแต่ไม่ใช่ทุกวัน
อืม
อ๋อ
ครับแล้วก็เขาก็ยังเล็กอยู่เหมือนกันนะครับอ่ามัน มันเป็นเรื่องของ เราเองด้วยอะครับถ้าเราไม่อยากให้เขาเล่นเรามีอะไรให้เขาทำบ้าง
อ๋อ
อ่าถ้าถ้ามันไม่มีแล้วสิ่งเดียว
อืม
option เดียวของเขาคือมือถือหรือ iPad บางทีมันก็ยากครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนก็เน้นเราเราเห็นแล้วว่าเขาเริ่มเบื่อแล้วเขาอยากทำอะไรเราก็
เราก็ต้องทำ ชวนทำ
อาจจะต้องหากิจกรรมให้เขาให้เขาวาดรูปไหมให้เขาทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้ามันจูงใจเขาไม่ได้จริงเราก็ต้องเป็นคนที่สนุกกว่า
อ๋อ
iPad ให้เขาอะครับ
<laughs>
ก็คือออกไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรต้องมีเนาะ
ใช่ใช่ครับต้องมีครับ
เล่นอย่างบ้าคลั่ง
อ๋อ
<chuckles>
น้องเขาแบบยังไงชอบการออกไปเจอผู้คนหรือสถานที่ทำกิจกรรมข้างนอกหรือว่า
เขาชอบว่ายน้ำ
เขาชอบ playground เออ
ว่ายน้ำอ๋อ
จริงๆอ่ะชอบไปเล่นข้างนอกบ้าน
ชอบแบบเล่น ชอบเล่นนอกบ้านชอบปั่นจักรยานขี่สกูตเตอร์หรือว่าแบบเล่นปีนป่ายอะไรเงี้ยค่ะก็จะชอบข้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
นอก อืม
ที่ต้องมาระวัง
ที่เราควรจะ
ก็ต้อง
concern เหมือนกันอืมเพราะว่าเนี่ยฮะก็
ตอนนี้
ตอนนี้ก็กลับมาหนักอีกแล้วแล้วก็อืมก็เป็นห่วงลูกเหมือนกันเวลาออกไปเล่นนอกบ้านครับ
อืม
ลูกแล้วพี่ตู่มีปัญหากระทบอะไรสุขภาพเวลาร้องเพลงใช้เสียงอะไรอย่างนี้มีไหม
อืมมีครับ
มีมีมี
อ๋อเหรอครับเป็น
มีครับผมเองอะมีครับ
อ่า
อ่าก็เป็น อ่าภูมิแพ้แล้วก็ไซนัส แล้วก็อ่า ผมว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะร้องร้องเพลงไม่ได้แบบหลายๆครั้งที่ออกไปร้องเพลงแล้วแบบเสียงหายผมก็คิดว่าน่าจะมาจากฝุ่น
ครับ ครับ
ครับอืมแล้วส่วนลูกเองก็
คนโตจะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะพอพอวันไหนที่ฝุ่นมันเริ่มเยอะเนี่ยเขาจะมีอาการออกเลย
ผมอืม อืม
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนรู้เลยว่าไอ้ช่วงนี้ฝนต้องฝุ่นต้องเยอะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนโต
ใช่ใช่ แล้วคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องคนมาเตือนเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะแต่มันแบบเหมือนเราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับเราแค่ แค่ต้องรับรู้แล้วก็ป้องกันโดยแมสแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าแมสมันช่วยได้ขนาดไหน
ใช่ใช่
อ่า อยู่ในบ้านต้องมีเครื่องเครื่องฟอกอากาศแต่เราจะให้เราอยู่ในบ้านอย่างเดียวเหรอใช่ไหมฮะมันก็เป็นไปได้ลำบาก
เรื่องฟองอากาศ
แล้วอย่างน้องลิสาเนี่ยเขาเลือดกำเดาไหลบ่อยค่ะเพราะ
พี่ อ๋อ
อืม
ว่าเหมือนเขาแบบพอเขาคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบมีเป็นภูมิแพ้แล้วเขาก็เลยแบบเลือดกำเดาไหลบ่อยมากเพราะฝุ่นเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้เราไป recheck กับคุณหมอไหมครับคุณหมอบอกไงว่าเขา
หมอ
เป็นยังไงถึง
คุณหมอบอกค่ะว่าเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนเป็นแผลเป็นอะไรอย่างงี้ข้างในโพรงจมูกอยู่แล้วค่ะ
แต่พี่นุชมีแพ้เกี่ยวกับฝุ่นหรืออะไร
อืม
นุชเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อ๋อเออ
ใช่มันก็จะแบบพอมีฝุ่นหรือแบบอากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ยนุชก็จะเป็นอยู่แล้วค่ะ
อย่างพี่ตู่มีผลกระทบกับการร้องเพลงใช้เสียงมันมีมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงบ้างครับ
มีมากน้อยขนาดไหนก็มีอืม จริงๆตอนช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะน้อยลงบ้างครับแต่ช่วงปีที่แล้วก็ก็หนักเหมือนกันครับก็มีที่แบบไปแล้วร้องร้องไปนิดนึงแล้วก็เสียงหายไปเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็ทำให้
อืม
เกิดความกังวลแบบหลายครั้งเหมือนกันที่ไปไปทำงาน
เออ
ครับ
แต่เราก็ยังได้อยู่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องปิด
ได้ด้วยใจ
ไม่จะอ๋อโอเคครับพี่ตู่ครับเออ
<laughs> ได้ด้วยใจครับ
อ่า ก็สู้ไหวอยู่ได้อยู่
ครับก็มันก็ต้องอะครับ
ได้อยู่
ต้อง
คนเขามาดูเราแล้วอะครับแล้วเราไปอยู่บนนั้นแล้วก็เราก็นึกว่าเราจะร้องได้แล้วถ้าเสียงมันหายกลางทางเงี้ยบางทีเราก็ต้อง ต้องฮึบแล้วก็ต้องพยายามหาทาง entertain หาอะไรใน way ของเราครับอืมแต่สุดท้ายแล้วก็นะครับผมล้างล้างจมูกอะไรเงี้ยก็พยายามเน้นเรื่องนั้นเยอะมากเหมือนกันล้างจมูกกันให้บ่อยเอ่อใส่แมส
อืมล้างจมูกต่อ
ครับฟอกอากาศในบ้านทำเท่าที่เราจะทำได้ครับ
สีภรรยาดูแลยังไงบ้างครับ
ดูแลพี่ตู่เหรอคะ <laughs>
ครับ
ดูแลดูแลหมดอาหารการกิน
ดูแลดูแลไหม
มันก็เหมือนเหมือนเป็นใช้ชีวิตประจำวันที่แบบเราก็ดูแลเขาเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเวลาสมมติถ้าเขาเริ่ม ไม่สบายก็จะช่วยแบบคอยเตือนเรื่องกินยาบ้างล้างจมูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณคร
รวม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ อินสตาถ่ายรูปนะครับภาพนิ่งนะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ครับเอาโต๊ะก่อน